Yeah, this. I'm bringing, bringing, let's go.
สวัสดีค่ะพบกับออนและรายการเวทีแม่เนื้ออ่อนอีกครั้งค่ะ และตอนนี้ออนก็ยืนอยู่ที่สนามกีฬาสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชลบุรีนั่นเองนะคะ โดยในเทปนี้ค่ะออนจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปติดตามความพร้อมความเคลื่อนไหวล่าสุดของสโมสรฟุตบอลหญิงชลบุรีศรีปทุมนั่นเองค่ะ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลหญิงกันก่อนค่ะ สงครามนากากุนซือเยาวชนหญิง 19 ปีทีมชาติไทยรับพอใจในเกมอุ่นเครื่อง 3 แมตช์ที่ผ่านมา ชี้ต้องเร่งแก้ไขการจบสกอร์ให้เด็ดขาดมากกว่านี้ ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลเยาวชนหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ชุดลุยศึกรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียที่เมืองโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม โดยทั้ง 3 เกมที่ผ่านมาสำหรับการอุ่นเครื่อง ทางโค้ชคามสงครามนากากุนซือใหญ่ก็ได้กล่าวว่า เห็นจุดบกพร่องที่ลูกทีมต้องทำการแก้ไขกันอย่างเร่งด่วน ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันระหว่างวันที่ 1-9 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ส่วนการฝึกซ้อมในวันที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมากุนซือใหญ่ของทีมอย่างโค้ชคามก็ได้ให้เด็กผ่อนคลายและก็ยิงประตูกันมาเบาเท่านั้น เนื่องจากผ่านเกมอุ่นเครื่องมาตลอดทั้งสัปดาห์ ทั้งทีมเยาวชนโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี ทีม 14 ปีโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี และทีม 14 ปีโรงเรียนเทพศิรินทร์อาจจะทำให้เด็กเกิดอาการล้าได้ ส่วนเรื่องของปัญหาที่ลูกทีมต้องแก้ไขนั้น ก็คือปัญหาของแผงหลังกับลูกกลางอากาศและจังหวะการจบสกอร์ที่ต้องเด็ดขาดมากกว่านี้ รวมไปถึงการเปิดลูกโด่งไปหน้าประตูที่ต้องใช้ความแม่นยำ แต่ตนก็ยังมั่นใจว่าลูกทีมจะแก้ไขกันได้ทันก่อนไปแข่งขันที่เวียดนามด้วยสภาพทีมที่พร้อมที่สุด โดยในสัปดาห์หน้าทีมก็จะมีเกมอุ่นเครื่องอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอน และอาจจะมีทีมฟุตบอลหญิงชุดมอาเซียนมาร่วมอุ่นเครื่องด้วย และนี่คือข่าวสารความเคลื่อนไหวค่ะในวงการฟุตบอลหญิงที่ออนมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในเบรกหน้าเนี่ยเราจะมาพูดคุยกับมาสเตอร์ก้างค่ะ ซึ่งก็เป็นหัวหน้าผู้สอนของทีมสโมสรฟุตบอลหญิงชลบุรีศรีปทุมค่ะในช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
Yeah, this. I'm bringing, bringing, let's go. Yeah, this. I'm bringing, bringing, let's go.
ค่ะกลับเข้าสู่รายการเวทีแม่เนื้ออ่อนอีกครั้งค่ะ แล้วตอนนี้ออนก็นั่งอยู่กับมาสเตอร์กั้งค่ะ นฤพลแก่นสนนะคะซึ่งก็เป็นเฮดโค้ชในการดูแลน้องๆฟุตบอลหญิงของชลบุรีศรีปทุมนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับมาสเตอร์กั้งกันค่ะ สวัสดีค่ะมาสเตอร์
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอเรียกว่าพี่กั้งละกันนะคะหลังจากที่เราก็พูดคุยกันมาค่อนข้างบ่อยนะประมาณแบบช่วงแบบต้นปีกลางปี
ครับผม
แล้วตอนนี้มาปลายปีและมาอัปเดตกันนิดนึงนะสำหรับความเคลื่อนไหวของทีม
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ ต้องบอกว่ามีทัวร์นาเมนต์ที่รออยู่หลายๆทัวร์นาเมนต์เลยสำหรับ ทีมชลบุรีศรีปทุมนะคะ
ครับ
มาพูดถึง ในแต่ทัวร์นาเมนต์ก่อนว่าตอนนี้เรามีเตรียมทีมสำหรับทัวร์นาเมนต์อะไรบ้างคะสำหรับพี่กั้ง
คือตอนนี้ที่จะต้องไปล่าสุดที่จะถึงก่อนเลยยังไม่มองทัวร์นาเมนต์อื่นก็คือกีฬาแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
นะครับก็ประมาณวันที่9ถึง16เดือนธันวาคม
อืม
นะครับที่เราจะต้องเตรียมทีมเฉพาะหน้าตรงนี้ที่จะต้องไปแข่งครับ
ค่ะ ก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์แรกที่กำลังจะทำการแข่งขันแล้วก็กำลังเตรียมทีมอยู่
ครับผม ครับ
ในช่วงโค้งสุดท้าย มาพูดถึงทัวร์นาเมนต์ของกีฬาแห่งชาติก่อนเนี่ยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราได้เตรียมทีมมาตั้งแต่ช่วงไหนพี่สำหรับในทัวร์นาเมนต์นี้เลย
เรา เด็กชุดนี้มันก็เตรียมทีมต่อเนื่องเพราะว่าที่นี่เน้นเรื่องของการ ทำบอลเพื่อการพัฒนานะครับเราจะไม่ใช่เรียกเก็บตัวหรือฝึกซ้อมมาถึงเวลาก่อนแข่งสักเดือนหนึ่งหรือ45วันแล้วก็มาแข่งขันไม่ใช่
ค่ะ อืมอืม
นะครับเราจะซ้อมเพื่อพัฒนาซ้อมทั้งปี
ทำทั้งปีเลย อืม
นะครับแล้วเด็กก็มาซ้อมเขาก็มีเบี้ยเลี้ยงอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่เขาจะได้ทั้งปีอยู่แล้ว
อืม
เหมือนเป็นลักษณะทั้งปีแต่ว่ามันไม่ใช่เยอะแยะถึงขนาดทีมอื่นๆแต่ว่าเราคือเหมือนช่วยค่าอาหาร
ค่ะ
ที่เขาจะต้อง ดำรงชีวิตอยู่ในแต่ละวันนะครับ
อืมอืมค่ะก็คือเหมือนเป็นรายได้เสริมของน้องๆด้วย
ทำนองนั้นครับ
ใช่ไหมคะแล้วน้องๆในชุดนี้นะคะที่จะไปแข่งตัวผู้เล่นที่จะใช้ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเนี่ยจะเป็นน้องๆชุดไหนคะ
คือ
ส่วนใหญ่แล้ว
น้องๆชุดนี้จะเป็นของลีกซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่า
อืม
บางตัวก็ไม่สามารถเล่นได้เนื่องจากว่าในกีฬาแห่งชาติเนี่ยจำกัดเรื่องของทีมชาติ นะครับ รู้สึกจะได้3ตัวหรืออะไรเนี่ยฮะ
ค่ะ
นะครับก็เป็นอุปสรรคคือ ในกีฬาแห่งชาติเนี่ยระเบียบเนี่ย ผมพยายามจะขอร้องให้ทางผู้ใหญ่หรือทางกกท.เนี่ยให้หันกลับมาดูแล้วเปลี่ยนนิดนึงในเรื่องของ
ค่ะ อ่า
เรื่องระบบทีมชาตินะครับเพราะว่าเขาบอกว่าทีมชาติทุกชุด
ค่ะ
แล้วเขาไปตีความหมายถึงเยาวชน16ปี19ปีแล้วก็ชุดใหญ่ ในเมื่อมันเป็นลักษณะเนี้ยในอนาคตต่อไป16ปีก็ไม่มีเวทีที่จะเล่น เยาวชน16 ปีก็ไม่มีเวทีที่จะเล่นเยาวชน19ปีก็ไม่มีเวทีที่จะเล่นในระดับของทัวร์นาเมนต์ของฟุตบอลหญิงเพราะฉะนั้น
อืม
ระยะยาวเนี่ยทีมไทยหรือเยาวชนไทยที่จะขึ้นมาในของระดับของผู้หญิงเนี่ย
อืม
มันก็ไม่มีประสบการณ์ในการแข่งขันเพราะลักษณะของการห้ามเรื่องของทีมชาติมันจะทำให้เด็กเขาก็ต้องเลือกชุดใหญ่ในการไปเล่นในทีม
อืมอืม
แล้วเด็กเราจะไม่พัฒนาเท่าไหร่แล้วจะทำให้ ระบบทีมชาติในชุดใหญ่จะมีปัญหาระยะยาวก็คือ
อืมอืม
พอเด็กขึ้นไปก็จะไม่มีประสบการณ์ในการแข่งขันจะเพียงแค่ซ้อมเฉยๆเพราะฉะนั้นในหลายรายการไม่เฉพาะกีฬาแห่งชาติ
ค่ะ ค่ะ
ไพมิเตอร์แม้กระทั่งลีกก็แล้วแต่ก็ยังจำกัดทีมชาติอยู่ผมไม่เห็นด้วยในเรื่องของจำกัดทีมชาติเพราะว่าการจำกัดทีมชาติเนี่ย
อืมอืม
มันไม่ได้เป็นการพัฒนาถ้าใครมีปัญญาดึงทีมชาติไปอยู่ทีมนั้น ก็ไปเลย
อืมอืม
นะครับส่วนทีมที่ ไม่มีเขาก็สร้างเยาวชนแล้วก็สร้างระบบการเล่นขึ้นมาแล้วต่อสู้กันสักวันมันก็จะไปไล่กันทันแรกๆอ่ะมันอาจจะห่างแต่ระยะเนี้ยผมว่ามันใกล้เคียงกันแล้ว
ค่ะ อืม
แต่ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือในเรื่องของจำกัดทีมชาติทุกชุด เยาวชน16ปีเยาวชน19ปี
อืม
จะไม่ได้เล่นครับ
ค่ะ
นี่คือเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตแน่นอนถ้ายังไม่ปรับอะไรต่างๆนะครับ
เออ ใช่ อืมอืมก็คือมองว่าถ้าจำกัดอย่างนี้นะคะสำหรับนักเตะที่ติดทีมชาติเนี่ยเขาก็จะไม่มีทัวร์นาเมนต์ในการลงเล่น
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แตกต่างจากนักเตะที่ไม่ได้มีรายชื่อติดทีมชาติแต่ได้ลงเล่น
ครับ ใช่
ตลอด
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วทรัพยากรของเราเนี่ย ลูกทีมของเรามีทีมชาติเยอะไหม
คือณตอนนี้เรายังมีชุดคือของเราเนี่ยมี academy
ค่ะ
โอเคนั่นก็จะดันขึ้นมาได้
อ่า
ส่วน ทีมชาติชุดใหญ่เราจะมีอยู่แค่2คน
ค่ะ
ก็คือ ศิลวรรณอินตามี
ค่ะ
นะครับกับน้องมัดอีกคนหนึ่ง
อืม
นะครับจะมีอยู่แค่2คนอันนี้คือไม่ได้เป็นผลกระทบกับเราอยู่แล้ว
ค่ะเป็นตัวหลักด้วย
นะฮะ แล้วเยาวชนเราก็มี ไม่ว่าเจ้าแมวเจ้าพาหรืออะไรอย่างเงี้ย
19 ปีคนหนึ่ง อ่า ติด 19 ปีอยู่
มัน ก็จะมีอยู่กับที่เพิ่งกำลังจะไปติดใหม่อีก
ค่ะ
นะครับกำลังจะไปติดใหม่อีกประมาณ 4-5 คนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
นะครับแล้วมันก็โอเคมันก็เป็นเยาวชนทีมชาติคือเราต้องสนับสนุนให้เขารับใช้ชาติ
อืมค่ะ
แต่พอเขารับใช้ชาติเสร็จปั๊บด้วยระเบียบและกติกาเนี่ยมันกลับมาหาเขาเรื่องของ ที่
ลงไม่ได้
มันลงไม่ได้ก็จะทำให้เขาติดตรงนั้นคือใครติดแล้วก็ตลอดชีวิตห้ามเล่นเลยอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
มันก็ทำให้เขาไม่พัฒนานะ
อืมอืม
อันนี้คือปัญหาที่ทางกระบวนการหรือทางผู้จัดเองในเรื่องของระเบียบหรือรายละเอียดต่างๆเนี่ยน่าจะกลับลงไปดูตรงนี้นิดนึงแล้วเคยมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์หนึ่งก็คือเมื่อกีฬาแห่งชาติเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมั้งครับก่อนที่ชลบุรีจะเป็นเจ้าภาพนะครับเขาจะมีระเบียบว่าห้ามทีมชาติแล้วเสร็จแล้วเด็กที่ไปเล่นอ่ะมันก็เหมือนกับคนที่เล่นไม่เป็นอ่ะไปเล่นกันเพราะงั้นความมันมันก็ไม่เกิดความสนุกก็ไม่มีเพราะว่าเดี๋ยวเตะบอลก็เสียเพราะฉะนั้นคนดูก็ไม่อยากเข้าไปดูว่าฟุตบอลหญิงมันก็เตะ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 ไปอะครับ
อืม อ่าค่ะ
มันก็ไม่มีรูปแบบการเล่นไม่เหมือนพวกที่ เขาจำกัดอยู่เนี่ยมันก็จะมีรูปแบบการเล่น
อืมอืม
นะครับอันเนี้ย ถ้าทางผู้ใหญ่ฟังหรือทาง ช่วยเสนอไปทางฝ่ายจัดในแต่ละรายการด้วยเนี่ยก็จะขอบคุณมาก
อ่า ค่ะ
ครับ
แล้ว ตอนนี้เราก็คือเตรียมทีมมันก็ต้องใกล้มาแล้วนะคะประมาณเหลือประมาณเดือนนิดๆนะคะก็จะถึงสำหรับในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติแล้ว
ครับ
เป้าหมาย ในการแข่งขันครั้งนี้ที่เชียงใหม่นะคะมาสเตอร์ก้างวางไว้ไงบ้าง
คือเป้าหมายเราก็คือทีมเราส่งไปเล่นนะเราก็ต้องตั้งเป้าหมายสูงสุดอยู่แล้วยังไงก็คือต้องเข้าชิง
ค่ะ
นะครับต้องเข้าชิง ในทัวร์นาเมนต์นี้ให้ได้
อืม
นะครับเราอยู่ด้วยกันมาพอสมควรเพราะงั้นตรงเนี้ย เราจะต้องทำให้ได้ครับ
ค่ะ
นะตั้งเอาไว้ต้องทำให้ได้
อืม แล้วเรามองว่าทีมอื่นมีไหมคะที่ดูที่จริงๆแล้วทีมเราก็ได้เปรียบเพราะเราเก็บตัวค่อนข้างทั้งปีเนาะ
ครับ
แล้วทีมอื่นเป็นยังไงบ้างคะที่ได้ดูไว้
ทีมอื่น ก็ยังเป็นทีมหลักๆที่น่ากลัวที่เขา
อืม
ทีมอื่นเขาก็ซ้อมกันทั้งปีนะครับเช่นศรีสะเกษเขาก็ซ้อมกันทั้งปีเพราะเขาเป็นเด็กโรงเรียนกีฬา
ค่ะ อ่า อืม
ขอนแก่นเขาก็ซ้อมทั้งปีเพราะ เขาเป็นโรงเรียนกีฬาบวกบัณฑิตเอเชีย
อืม อืม
นะครับแม้กระทั่งกทมเองเขาก็เป็นโรงเรียนกีฬากทม
อืม ค่ะ
บวกกับดึงทีมชาติเข้าไปเนี่ย
อ่า
เขาก็ทั้งทีมอยู่แล้วเพราะงั้น
อืม
ทุกทีม ก็น่ากลัวหมดในลักษณะของทีมใหญ่อยู่แล้วครับ
ค่ะก็คือส่วนใหญ่จะเป็น น้องๆนักเรียนกีฬาอยู่แล้ว
ครับ
นะคะแล้วพัฒนาการของเราดีขึ้นไหมคะในปีนี้หลังจากที่ได้เก็บตัวกันมายาวนานเลยหลายๆปีที่ผ่านมาในปีนี้เป็นไงบ้างดูจากพัฒนาการด้วยฝีเท้าด้วยอะไรอย่างนี้ ของทีมชลบุรี
ก็ ชลบุรีเขาก็คือเด็กๆก็มีความเข้าใจมากขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้เป็นที่แบบพอใจสำหรับผมสักเท่าไหร่
อ่าค่ะ
ก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะพอสมควรถ้าเขาจะไปเล่น
อืม
ให้มันคงเส้นคงวาหน่อยเดี๋ยวเวลาคือตอนนี้โอเคคือบอล เดี๋ยวจะดีเดี๋ยวไม่ดีมันแล้วแต่วันนะครับมันเขายังไม่สามารถรักษามาตรฐานให้มันอยู่ได้
อืม อื ม ค่ะก็คือยังมาตรฐานหรือความว่ายังไม่คงเส้นคงวาพูดอย่างนี้นะคะ
ใช่ทำนองนั้น
ก็ต้อง พัฒนากันต่อไป
ถูกต้องครับ
นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกันในช่วงหน้าเนี่ยมาพูดถึงในส่วนของลีกกันนิดนึงตอนนี้เนี่ยเตรียมทีมกันไปถึงไหนแล้วนะคะสำหรับทีมชลบุรีศรีปทุมนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ
ครับ
Yeah. This. I'm bringing, bring it, let's go. Yeah. This. I'm bringing, bring it, let's go.
ค่ะกลับเข้าสู่รายการเวทีแม่เนื้ออ่อนอีกครั้งนะคะเราก็ยังคงอยู่กับมาสเตอร์กั้งนะคะซึ่งก็เป็นคนที่ดูแลสำหรับในส่วนของฟุตบอลหญิงของชลบุรีศรีปทุมนะคะ
ครับ
หลังจากที่เรา พูดคุยแล้วก็ พูดถึงการเตรียมทีม ในการสู้ศึก ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติที่จังหวัดเชียงใหม่ไปแล้วว่า ทีมมีเป้าหมายอย่างไรแล้วก็การเตรียมทีมเป็นอย่างไรนะคะมาพูดถึงตอนนี้อีกทัวร์นาเมนต์อีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่รอเราอยู่เหมือนกันนะคะนั่นก็คือ ฟุตบอลลีกหญิงที่ตอนนี้ก็มีความชัดเจนยิ่งขึ้นแล้วนะคะว่าจะมีการจัดอย่างแน่นอนแล้ว นะคะซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเราเตรียมทีมในส่วนของลีก ไว้บ้างหรือเปล่าคะพี่ยัง
คือลีกกับกีฬาแห่งชาตินะฮะเราก็จะซ้อมด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
นะเพราะเด็กผู้หญิงมันก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดนั้นเพราะงั้น
ค่ะ อืม
เราจะซ้อมไปควบคู่กันนะครับเราจะซ้อมไปควบคู่กันในเรื่องของการพัฒนาอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ การมีลีกมันก็ดีเพราะว่า ตั้งแต่มีทีมมาเนี่ยหลังๆเนี่ย ยังไม่เคยจัดตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดลงไปเลยเพราะด้วยกฎและระเบียบเนี่ยมันห้าม
ค่ะก็อย่างที่เราพูดกันไว้
ก็เลยยังไม่ครับผมก็เลยยังไม่เคยเห็นทีมที่แบบได้เล่นจริงๆแบบสมบูรณ์ที่ว่า
แบบเป็น full team หรือเป็นตัวหลักเลยของแต่ละ
เป็นฟูลทีมใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง
ทีมที่มีทีมชาติอะไรก็ว่าไปลงมาสู้กันเลยอะไรอย่างนี้
อันนี้คือยังไม่ได้เต็มทีมสักที
อืมอืม
ก็คงเป็นนิมิตหมายอันดีถ้าลีกเปิดนะครับก็
อืมอืม
รออยู่นะครับว่าเมื่อไหร่จะเปิดนะครับเพราะว่าถ้าเปิดจะทำให้ ผู้หญิงเราพัฒนา
อืม
ที่ สามารถไปสู้ระดับเอเชียได้ระดับเอเชียก็คือระดับโลกแต่ตอนนี้ถ้าไม่มีเนี่ย
อืม
อาเซียนเรายังเหนื่อยเลย นะครับอาเซียนเรายังเหนื่อยเลยนะครับอันนี้ก็คือสำคัญ
อืม
ดีมากแล้วครับที่ทางสมาคมได้จัด
ค่ะ
พยายามรีบจัดลีกให้เกิดขึ้น
อืมแล้วส่วนนักเตะเป็นชุดเดียวกันไหมคะกับที่แข่ง ที่มหาวิทยาลัยไอ้ทางด้านของกีฬาแห่งชาติเป็นชุดเดียวกันไหมคะ
กีฬาแห่งชาติยังไม่ได้ชุดที่ดีที่สุด
ค่ะ
แต่ลีกเนี่ยจะเป็นชุดที่ดีที่สุด
อืม
บางตัวก็ใช่บางตัวก็ไม่ใช่ครับผม
อืมอืมคือจริงๆแล้วลีกเนี่ยเราเน้นไหมคะพี่สำหรับทีมเนี่ย
ลีกเราเน้นแล้วครับปีนี้ต้องเน้นเพราะเราอยู่รวมกันมาพอสมควร
อ่าอ่า ค่ะ
นะครับถึงตัวผู้เล่นเราจะไม่ได้เป็นแบบ แบรนด์เนมหรือ เป็นทีมชาติชุดใหญ่แต่เราเป็นเด็กที่กำลังขึ้นมาที่อยู่ด้วยกันเราจะอาศัยความเล่นด้วยความเข้าใจ
อืม อืม
เล่นด้วยทีมเล่นแล้วดูสวยงาม
อืมอืม
นะครับแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากกว่า
ค่ะ และในส่วนของการเตรียมทีมหรือว่าการเสริมทัพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่ในฤดูกาลนี้
ต้องกลับมาดูขอความชัดเจนอีกนิดนึงก่อนครับว่า ลีกเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่แน่ๆ
อ่า
เอาแน่ๆแล้วก็เรื่องการเสริมทัพเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง
อืมอืม
นะครับเพราะว่า ในเรื่องของการเสริมทัพก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของต้องมีบัตเจ็ตเข้ามา
มีงบประมาณด้วย
ครับ ต้องมีงบประมาณด้วยเราก็ต้องดูด้วยว่าทีมเราเนี่ย เป้าหมายจะอยู่ตรงไหนดีแล้วก็ ตัวที่เราจะเสริมเนี่ยเล่นเข้ากับทีมได้ไหมแล้วราคาเนี่ย มันแพงเกินไปหรือเปล่าเพราะว่า เด็กที่เรารับอยู่เนี่ย ถ้าสมมุติมาแล้วมันมากระโดดกันเนี่ย
อืมอืม
มันเป็นความละเอียดอ่อนสำหรับผู้หญิงอ่ะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องของความไม่เป็น unity อะครับไม่เป็นหนึ่งกันเพราะงั้นตรงนี้เราต้องรอดูให้ชัดเจนแล้วเดี๋ยวรอเคลียร์ก่อนว่ายังไงอันนี้เดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกรอบนึงครับ
อ่า ค่ะค่ะ อืมอืม อืมค่ะแต่ก็ ตรงนี้มองว่าทีมของเราเนี่ย มีจุดไหนที่ยังจะต้องแก้ไขไหมคะในส่วนของระบบทีมในแต่ละตำแหน่ง
อ๋อมีครับมีเรายังต้องถ้าพูดถึงเราก็อยากจะเสริมคือกองหน้านะครับกองกลางนะครับแล้วก็น่าจะเป็นริมเส้น
อืม อืม
นะครับที่เราอยากจะเสริมเข้ามา
อืมอืม่
ที เรายังอยากได้อยู่ก็คงอยากได้ไม่กี่ตัวครับ
อืม ค่ะ
ที่คือ บางคนเนี่ยเก่งมาเราไม่เถียง
ค่ะ
แต่ว่าบางทีเล่นเข้ากับระบบการเล่นของเราไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
อืม ค่ะแต่จริงๆแล้วทีมชลบุรีศรีปทุมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรนะที่อาจจะไม่ได้ค่อยมีการเสริมทัพ
ครับ
แบบฟู่ฟ้าสักเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้นักเตะ
ครับ
ที่มีอยู่
ครับเราจะใช้นักเตะที่เราปั้นขึ้นมาจากเยาวชนนะครับเสริมขึ้นมามากกว่า
ใช่ไหมคะ อืมอืม
จะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า
ค่ะ ก็คือในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้อันดับที่6
ครับ
มาใช่ไหมคะแล้วเราตั้งเป้าหมายยังไงบ้างสำหรับในฤดูกาลนี้
ฤดูกาลนี้เราต้องทำให้ดีกว่าเดิม
อืม
ที่แน่ๆเราต้องไปเกาะ1 ใน 3ให้ได้
อืม
เพราะว่าถ้าคือเราเป็นลักษณะของเราไม่ได้ทุ่มทุนสร้างเป็นขนาดนั้นเพราะงั้น
ค่ะค่ะ
ทีมอื่นเขาทุ่มทุนมากกว่าเราเนี่ยแต่ว่าเรา จะต้องตั้งเป้าให้1 ใน 3ให้ได้
อืมอืม
โดยที่งบประมาณเรา ใช้แบบ ใช้ให้เป็นนะครับไม่ใช่แบบว่ามีจำกัดมันก็ไม่ใช่
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
เราก็พอมีครับ
อืมก็คือใช้ให้ถูกจุด
ครับผม
นะคะแล้วทีมต้องบอกว่า ในปีนี้อาจจะมีหลายๆทีมที่ถอนตัวไปที่เป็นทีมตัวเต็งเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพธนบุรีหรือว่า อาแบกที่เขาถอนตัวไป ก็จะมีทีมที่ยังเป็นเต็งอยู่ที่ได้แชมป์อยู่ที่ในปีที่ผ่านมาก็คือ BG มิเอเชีย
ครับ
น่าจะดูเป็นคู่แข่งที่สำคัญของเราเลยไหมพี่
ก็ทีม BG ก็ยังน่ากลัวอยู่เพราะว่าด้วยการผลิตนักเตะเขามาจากโรงเรียนกีฬาขอนแก่นแล้วก็พอจบแล้วเข้าสู่บัณฑิตเอเชียนะครับเขาก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวถ้าทีมไหนที่มีฐานเยาวชนอ่ะทีมนั้นจะน่ากลัวเสมอ
ค่ะ อืมอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นได้ข่าวว่าทางกทมก็เสริมทีมชาติเข้าไปเยอะนะครับอันนี้ก็ยัง คือทีมน้องใหม่เนี่ยมาก็เสริมแรกก็อันตรายอยู่เหมือนกันทุกทีมนะครับ
อืม ค่ะ แล้วข้อมูลในทีมอื่นๆเนี่ยพอจะได้ทราบบ้างไหมคะพี่สำหรับคู่แข่งของลีกของเราเนี่ย
คือตอนนี้ ข้อมูลมันยังไม่นิ่งนะครับเพราะว่าในเรื่องของลีกเนี่ย
อืม
มันยังไม่ชัดเจนว่าจะเปิดเมื่อไหร่แน่อย่างตอนแรกจะเปิดพฤศจิกา
อืม ค่ะ
เลื่อนไปมกราเพราะงั้น
อืม
มันก็ต้องดูว่า เมื่อไหร่มันนิ่งที่พร้อมจะเปิดแล้วเมื่อนั้นนะครับหลายๆทีมก็ถึงขยับเพราะมันเป็นเรื่องของงบประมาณที่จะต้องจ้างนักเตะ
อืม อืม อืม
นะครับอันนั้นนะถึงจะมาวัดกันได้ทีมนี้ใครเสริมใครไปบ้างต้องระวังตรงไหน
อืมอืมก็คือตอนนี้เหมือนทุกอย่างมันยังไม่นิ่งก็เลยทำให้อาจจะยังไม่รู้ข้อมูลหลายๆทีมด้วยนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าระเบียบกติกาเป็นยังไงก็เลยทำให้เราวางแผนค่อนข้างยากด้วย
ครับผม ครับ ใช่ ครับ
ใช่ไหมคะ มาพูดถึงในส่วนของอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ ที่สำคัญในปีหน้าก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์อะไรคะพี่
ที่ปีหน้าที่เราจะเป็นเจ้าภาพคือกีฬามหาลัยนะครับแต่เราจะส่งเด็กไปช่วยทาง
ค่ะ
สถาบันการพละศึกษาของจังหวัดชลบุรี
อืมอืม
นะครับแต่ทางนี้เราจะส่งเด็กไปเฉยๆเราจะไม่ได้เข้าไปช่วยเรื่องของการที่ เป็นโค้ชอะไรไม่ใช่เพราะทางสถาบันเขามีโค้ชอยู่แล้ว
อืมอืมอืม ค่ะ
แต่เด็กส่วนใหญ่ของเราประมาณ 8-9 คนก็จะไปช่วยเล่นให้สถาบัน
อืมอืม
นะครับในช่วงต้นเดือนของมกรา
ค่ะ
นะครับ
ก็คือมาพูดถึงในส่วนของการเตรียมทีมเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าตัวพี่ก้างเองก็มีการเตรียมทีมหรือฝึกซ้อมน้องๆมาตลอดทั้งปีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ในปีนี้เรามีแนวทางในการพัฒนาน้องๆยังไงบ้างเป็นพิเศษในปีนี้มีไหมคะพี่
คือปีนี้จากปีที่แล้วเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องความแข็งแรง
ค่ะ
นะครับปีนี้เราก็เอาจัดเด็กเข้าห้องเวท
อืม
นะเข้าห้องเวทเลยเนี่ยแหละ นะเข้าห้องเวทเสร็จแล้วก็ เพิ่มความแข็งแรงให้เขาเพื่อที่เวลาเกิดการปะทะหรือการกระแทกเนี่ยเขาจะได้แข็งแรงขึ้น
อืมอืม อืม ค่ะ
นะครับแล้วในเรื่องของความเข้าใจเกม
อืม
นะ ปีที่แล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
อืมอืม
นะครับก็จะเสริม โดยการฝึกซ้อมให้เขา
อืม
มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ
อืมก็คือจะต้องอย่างที่พี่กั้งบอกในเบรกที่แล้วนะคะว่าน้องๆเนี่ยอาจจะยังรักษาฟอร์มการเล่นของตัวเองได้ไม่ค่อยดีนะแต่จริงๆแล้ว
ครับ
มีความพัฒนามากมากขึ้นไหมคะที่เราคลุกคลีกับน้องๆมา
ก็คือเรื่องจิตใจเขามีการพัฒนามากขึ้นก็คือแต่ก่อนเนี่ยพอเจอทีมที่เหนือกว่าเขาจะกลัวแต่เดี๋ยวนี้
อืม
เขาเริ่มเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเริ่มโตมากขึ้นเขาก็จะไม่ค่อยกลัวทีมคู่ต่อสู้เท่าไหร่
อืม อืมอืม
นะครับ
ค่ะ แล้วแนวทางตอนนี้นะคะต้องบอกว่า ทีมชลบุรีเนี่ยถ้าพูดถึงชลบุรีเนี่ยฟุตบอลชายก็ค่อนข้างที่จะโด่งดังนะคะอย่างแน่นอนแล้วในสโมสรเนี่ยเรา
ครับ
ของฟุตบอลชายเรามีแนวทางในการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันไหมคะสำหรับฟุตบอลหญิง
ครับ
มีการแนวทางหรือว่ามีที่ปรึกษาอย่างโค้ชเฮงเมื่อก่อนหน้านี้ ตัวพี่กั้งเองก็จะมีพี่เฮง
ครับ
นะคะเป็นที่ปรึกษา
ก็คือ จริงๆแล้วฟุตบอลของชลบุรี Technical Director เรามีอยู่แล้วผมก็ต้องเข้าแม้กระทั่งผม ในส่วนตัวผมอยู่ Academy ด้วย
ค่ะ
Academy ของผู้ชาย
ค่ะ
ของชลบุรี FC
อืม
แต่ผมจะซ้อมในช่วงของตอนเช้า
อืมอืม
แล้วตอนเย็นเนี่ยทางผู้ใหญ่บอกมาช่วยดูทางเรื่องของฟุตบอลหญิงหน่อยซึ่งเวลามันไม่ตรงกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็มาซ้อมให้นะครับส่วนเวลามีปัญหาปั๊บ ผมก็จะกลับไปปรึกษากับ โค้ชเฮงนะครับว่ามันเกิด
อืม ค่ะ
มันเกิดปัญหาอย่างเนี้ยจะทำยังไง
อืมอืม
นะครับคือแกก็จะให้คำปรึกษาที่ดี
อืม
นะครับแม้กระทั่งตอนนี้เรามีก็คืออย่างมีพี่แดงนะครับคุณนพดลพิบูลเวชนะครับก็คือเป็นโค้ช
อืม
ของ Academy ผู้หญิง
ค่ะ
ซึ่งมีประสบการณ์สูง ในแกอยู่อเมริกาแล้วแกกลับมาอยู่เมืองไทยแล้วทางชลบุรีก็ดึงแกกลับเข้ามา
อืม อืม
ให้ช่วยทำเรื่องของ Academy
อืมอืม
นะครับ ก็มีปัญหาก็จะเข้าไปคุยกับแก
อืมอืม
นะครับและเป็นลักษณะนี้
ค่ะ จริงๆแล้วมันสามารถมาปรับหรือมาพลิกแพลงใช้ด้วยกันได้ไหมพี่อย่างที่พี่บอกว่าพี่ก็อยู่ใน Academy ของ ผู้ชายของชลบุรี FC เนี่ยนะคะแล้วเราจะมาปรับใช้
คือทุกวันนี้พี่ก็เอามาปรับใช้อยู่แล้วเพราะว่าปัญหาคือเราสังเกตจากการฝึกซ้อมหรือสังเกตจากการแข่งขัน
กับน้องๆได้ไหม อืมอืม อืม
ว่าปัญหาของ Academy กับปัญหาของผู้หญิงมันใกล้เคียงกัน
อืม
กับเรื่องของเทคนิคกับแท็กติกหรือทักษะหรือ skill เนี่ยครับมันจะเป็นลักษณะของ
อืมค่ะ
มันมีปัญหาเหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
เราก็ มาปรับใช้เพราะเด็กๆมันก็ยังซ้อมไม่ได้ซ้อมเป็นเรื่องของทีมเท่าไหร่
อืม อืมอืม
มันจะเรื่องของเป็นกรุ๊ปอยู่เพราะงั้นเราก็
อืมอืม
เอาวันนั้นมาปรับใช้เพราะเด็กเราจะต้องซ้อมเรื่องของเทคนิคเยอะ หรือเรื่องของ skill เยอะอะไรเงี้ย
อืม
เราก็มาปรับใช้แต่ของผู้หญิงเนี่ยมันจะมีแข่งขันด้วยเพราะงั้นเราก็เสริมแท็กติกเข้าไปเรื่องของทีมแท็กติกนะครับมัน
อืมอืม อืม
ก็จะลงตัวมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ก็คือต้องละเอียดอ่อนแบบใส่ความละเอียดเข้าไปอีกนะคะนั่นก็ต้องบอกว่าคุยมา2เบรกนี่ก็ได้รู้ความเคลื่อนไหวแล้วตอนนี้เนี่ยสำหรับสโมสรฟุตบอลหญิงชลบุรีศรีปทุม
ครับ ครับ ครับ
แล้วการเตรียมทีมในแต่ละทัวร์นาเมนต์เป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็บอกว่ามีความพร้อมนะส่วนตอนนี้ก็พร้อมค่อนข้างเยอะแล้วนะคะทีม
ระดับหนึ่งดีกว่า
ระดับหนึ่ง <laughs> ก็มีความพร้อมแล้วนะคะก็วันนี้ต้องขอบคุณมาสเตอร์กั้งมากนะคะที่มาพูดคุยออนในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะท่านผู้ชมแล้วนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเวทีแม่เนื้ออ่อนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมติดตามชมรายการเวทีแม่เนื้ออ่อนเราค่ะได้ทุกวันจันทร์เวลา 16:35 น.ค่ะจนถึงเวลา 17 น.ทางช่องฟุตบอลสยามทีวีนะคะ ทรูวิั่ชั่น 74 วันนี้ออนและก็มาสเตอร์กั้งค่ะต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
I'm ready, go, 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 go. 비슷한 건 다 아는 건 지겨워졌어. 나는 더 많은 걸 알고 싶어. 누구도 아닌 나의 생각에 내 느낌에 모두 맡기고 싶어. 나를 보여주고 싶어. 내 삶은 바로 나의 가 너무 갇혀버린 공간 속에 같은 것들만 다른 생각들은 알 수 없지. Now 내 모습을 잃어버려. Crazy, crazy.
Yeah. This. I'm bringing, bringing, let's go.